อย่าทำแบบนี้ถ้าไม่อยากให้ชีวิตถอยหลังลงนะคะวันนี้หลายคนไม่รู้นะคะเทคนิคนี้มักจะทำอยู่บ่อยๆและทำให้ชีวิตดิ่งลงดิ่งลงดิ่งลงตลอดเวลาเลยนั่นคือการกล่าวโทษเหตุการณ์สถานการณ์รวมถึงคนอื่นด้วยรู้ไหมคะว่ายิ่งเรากล่าวโทษมากเท่าไหร่มันเหมือนการที่เราเอาไฟจากเราเนี่ยยื่นไฟต่อให้คนอื่นค่ะไม่มีใครที่มีความสุขมันไม่ใช่ไฟแห่งแสงสว่างนะแต่มันเป็นไฟแห่งการแผดเผาค่ะมันไม่ได้เผาแค่คนที่เรายื่นไปค่ะแต่มันเผาตัวเราด้วยเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นไม่ดีทั้งหมดไม่ต้องกล่าวโทษค่ะแต่จงเรียนรู้เพื่อเป็นประสบการณ์ถ้าคุณไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับคุณซ้ำซากและซ้ำซ้อนค่ะดังนั้นต้องยุติมันเลยนะคะอย่ากล่าวโทษเหตุการณ์สถานการณ์นะถ้าไม่อยากให้ชีวิตดิ่งลงสิ่งที่2ค่ะคือเรานะคะอย่าโทษตัวเองในเหตุการณ์ที่เราทำผิดพลาดไปหลายๆคนลุกขึ้นมาไม่ได้อีกเลยค่ะเพราะเขาจมปักและเขารู้สึกว่าเขาแม่งทำอะไรผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างไม่ต้องหาเหตุผลใดๆมาประกอบความผิดพลาดของเราแต่จงเรียนรู้และบอกตัวเองซ้ำๆว่าเราพัฒนาได้แค่2สิ่งนี้นะคะคุณเชื่อไหมว่าชีวิตคุณจะไม่ดิ่งลงอีกเลยนะคะถ้าคุณไม่เป็นนักกล่าวโทษใครเป็นนักยินดีจากหัวใจเมื่อเราเจอเรื่องราวดีๆเป็นนักที่แก้ไขและพัฒนาตัวเราเวลาเราทำอะไรผิดพลาดไปไม่จมปักกับอดีตและพร้อมจะไปต่อข้างหน้าเสมอแค่นี้คุณจะแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งนะคะเวทมนต์คูณใสใดๆชีวิตก็เปลี่ยนแปลงง่ายอย่างดีเลยล่ะค่ะครูเองจากคนที่แย่มากๆติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาทเป็นคนที่มีวิธีคิดนะคะที่กล่าวโทษชาวบ้านชาวเมืองมาก่อนรวมถึงตัวครูเองด้วยจนเกิดจะฆ่าตัวตายเชียวนะเปลี่ยนชีวิตจากการที่ได้เรียนรู้นะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดและได้สร้างมหากาพย์21 วันขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนค่ะ3เดือนคุณปลดหนี้10ล้าน5เดือนคุณซื้อบ้านเงินสด7เดือนคุณนำพาธุรกิจสู่ร้อยล้านได้อย่างไรคุณสามารถไปเรียนรู้ฟรีและปรับเปลี่ยนให้เข้ากับตัวคุณนะคะกับมหากาพย์21 วันโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งกับครูสิตาค่ะขอฟรีได้ที่ www.teachersita.com นะคะอยากชมสดๆไปที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลนะคะ TikTok ที่ @teachersita และอย่าลืมติดตามที่ YouTube ครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิตทุกช่องทางออกมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ